คือปะเนาะคนแย่ไข่มดแดงกันเนาะ
โอ้ยเจ้าพังเลยอ่ะ
เฮียเฮียเฮีย
กระตามันหน่อยพอแล้ว
เออ
เฮ้ยไฟมันตกอยู่แล้วนะ
หางสั้นกู
จานเฮ็ดดีๆด้วย
เป็นบ่ซั่นเด้
โอ้ เบรกเก็บเอาทุกคนเลยนะ
ปูสาด ไปปูสาดเอา โอ้บ่ได้กินง่ายเด้แต่ละครั้งเนี่ย
กระตามันหน่อยไปเปลี่ยนเอากระตาเอากระคู่รถไป
โอ้ ตายยังอยู่บ้านบ่ได้มาเนาะ ถึงปวดเนี่ยครบๆดูนะ
ปูสาดได้ดีเลย อุ้ยจานนั้นนั่นอยู่ป่ะ
หางนี่มันรอดพ้นไปได้ยังไงวะ
คนมาเห็นเลย
หนีรอดการจับกุม เอาเฮียบ่รอดเอา
แต่แม่
แม่นที่ได้กินบ่ได้กิน
สงสัย
โอ้ยเฮียเบิด
สงสัยมันไม่ได้แก้แล้วบางทรงนะ
โอ้ยเฮียเบิดนี่นะ
บ่เหียเบิดหยังเจ้าของเหียแง่บ่เป็นเนาะ
นี่สูบเข้าเลย
อีหยังพังโพโพลงนะ ไข่มดแดง
แม่ครับ
ได้แต่แม่มันใครมันล้นหมดดินละ
เอามาเบิ่งดู
เดี๋ยว ผลงานดู
เหีย อันถือลงมาเหียขมบ่งองลงบ่แฮง
ได้ปะ โอ
ได้
้ เขาท่าเขาท่า หางแรกแหกมานครับ เนี่ย ผู้เฒ่าว่ากูบ่ทากินน้ำสูดอกว่าท่านบ่ทูเพิ่นสบประมาทเฮาแท้ว่ะคุณแล้ว
หาเรื่องออกมาแย่ไข่มดแดงเนาะหาเรื่องออกมากินเหล้าเนาะ
หาเลี้ยงมากินเหล้าเนาะ เอา
คนไม่ได้แยกโดนกัด
ถือกัดเลย
ผู้ใดมาชวนไม่แง่แปลกับกูมาแน่ ผู้ใส่น้ำมาเด็ดเทน่ะ
เอาปกมองเสียเทนั่นเลยเจ้
เออหาบ่อัน ไปเบิ่งต้นที่เขาอ่ะ ได้กินแค่ละ ชมผลงานครับ โอ้ว่ามันได้หลายบ่หลายแล้วเนี่ย
มดมันมักอยู่ในหน้าบ่พระจันทร์
บ่ เอาหิว
มันที่ตายสิพระจันทร์
เพื่อที่อยู่คือเตียนจากน้ำมาหลายเท่าวะ
หิวแม่ปลา
มันที่ตายบ่พระจันทร์
พอแล้วครั้งหนึ่งแม่ พออีกแล้วครั้งหนึ่ง
มดมันที่ตายบ่
มา ใช้เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง
ขอร้องเยี่ยวสนไม่เล่นมา
ตำหัวเด้
แม่ปอ เพชร อย่าแล่นยังบ่ลงเลยเด้เนี่ย
หมดกัดปฏิวางกันกระตานก็คู่ทิม
ลง
อ้า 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 อ้า
ยัง
กินเท่าไหร่
เอาเบิ้งทางนี้ ทางบักไงเลย ต้องมี ใครแท้ เสียตะกะตาหน่อยวะ หาเบิ้งไว้หาเบิ้งไว้ ชั่ว
เบิ่งขี้เหล่าเมียใคร
ถือว่าเนี่ย ถือว่า
ถืออยู่
เอ้ยไปทางไหนวะ
มันหังเก่าเพิ่นเรือ
ว้ายบ่เก่าหรอใครผูโคบไปเนี่ย
ใครผูกโคลงปานนั้น
สุบวะปลาเบิ้งรู้สุบวะ
ถูกเยอะ เฮ้ยสองครั้งหมดแล้วนะ
โอ้ยออกจะออกจะออก
เย็นแห้งเอาไปกันนะ
แกมันตกออกไง
โอ้ เดี๋ยวบอกอ่อนหน่อยมาจะถือ
แต่ว่าที่บ่ได้มาแย่ไข่มดแดงเนาะป่านนี้แล้วเว้ย เป็นว่าทำเหรอ อู้อู้นั่นน่ะ
โอ้อาจารย์
โอ้โอ้มันประทัดแตกได้บางหัน เบิ่งเห็นบ่เห็นมันแตกไหม
บ่
ปวดเองเคาะไหมอยู่ใกล้ไหม
แม่เมีย
ยังล่ะ
เหี้ยที่เบิด
มันทันได้แตกบ่เลยนะ
บ่
โอเคแล้วละมั้ง
ให้ยังอ่ะ
ว้ายเสียงใครตก
เสียงแม่
แม่นตี
ว้าย เดี๋ยว ปวดนี่คอวะ งานแรกอ่ะ
บัดสิว่าอันเสียกผูกกระตาหลุดได้ล่ะ
เพื่ออาจารย์หางนึงแม่นน่ะ
ไป
บ่แม่นแม่นบ่คุมลุ่มอยู่น่ะ บ่แม่นดอก มั่ง ไม่ใช่
โอ้ตัวนี้หลายเลยวะ หางหน่อยดีกัน ว้าย กูโคก
แม่น โอ้มันเด่นออกกับตาเราค่ะ
โอ้ กัดเว้ย เห็นแล้วอีกครั้งหนึ่งฝุ่น สองทั้งฝุ่น โอ้ยเฮียเฮีย อีหยังเงี้ยมันของไหม
ยันแต่ตอนเอากระตาลงเรามันงวมเนี่ย
หลายบ่เบิ่งดูชมดู ชมดู
โอ้ได้หลายอยู่ไอ้จอนมาเทก่อน
โอ้
เฮ้ก่อนเตี๋ย
เออ
จัดไป อย่ายืนอยู่หม่องเก่า
ตะกี้พี่แจ๊บจะเอามองไหน
บอกกระเดา
มึงนี่นี้จ้ะ
เออ โอ้ละลายอยู่
โอ้ชิ
คุณอ่ะ โอ้มือสมัครเล่น
อาจารย์
อย่ามาใกล้มึงนี่ลูก
ไปเฮา
มดมันสิตายบ่
บ่ตาย
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ไตออก
แล้วมันซักแงกๆจ้ะ
เออ
มันสิซักแงกๆ ไอ้หมักอีหยัง
โอ้หางนี่แม่
ไปจะหิวคู่น้ำบ่
ฮะ
ไปจะหิวคู่น้ำบ่
ไปทั้งคุณได้ล่ะ
ตั้งแต่
ให้เราแย่ขึ้นมา